สวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวน่าสนใจจากตลาดนักเตะพรีเมียร์ลีกค่ะ เพราะมีรายงานว่าลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกกำลังให้ความสนใจโจวานนี่ เลโอนี่กองหลังดาวรุ่งวัย 18 ปีของปาร์ม่า และอาจอยากได้ตัวมาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ เพื่อวางเป็นกองหลังแห่งอนาคตของสโมสร
สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับที่ชวนมาคุยกันครับ
ก่อนอื่นอยากให้ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าโจวานนี่ เลโอนี่เป็นนักเตะแบบไหน ทำไมถึงถูกจับตามองขนาดนี้คะ
ครับ เลโอนี่เพิ่งอายุ 18 ปีเองนะครับ เขาย้ายจากซามโดเรียมาอยู่กับปาร์ม่าด้วยค่าตัวประมาณ 4.1 ล้านปอนด์ แล้วก็ปรับตัวได้เร็วมากในเซเรียอาครับ สิ่งที่ทำให้เขาโดดเด่นคือ มีทั้งทักษะทางเทคนิคที่ดี และร่างกายที่แข็งแกร่งเกินวัยทำให้หลายสโมสรใหญ่ในยุโรปให้ความสนใจ ซึ่งลิเวอร์พูลก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ
แล้วคิดว่าลิเวอร์พูลเองกำลังวางแผนอะไรอยู่เหรอคะ ถึงสนใจเลโอนี่ในช่วงนี้
ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายทีมจริง ๆ ครับ เพราะเวอร์จิลฟานไดค์ตอนนี้ก็อายุ 34 ปีแล้ว ส่วนอิบราฮิมาโกนาเต้ก็ยังค้างคาเรื่องสัญญาใหม่ และมีโอกาสจะย้ายฟรีในซัมเมอร์หน้า เพราะฉะนั้นพวกเขาจึงมองหาตัวแทนระยะยาวครับ ซึ่งเลโอนี่ก็น่าสนใจ เพราะยังเด็กพัฒนาต่อได้อีกเยอะ และค่าตัวยังไม่สูงเท่ากองหลังคนอื่นในตลาด อย่างมาร์คเกอีของพาเลสที่ค่าตัวค่อนข้างสูง ทั้งที่เหลือสัญญาแค่ปีเดียวครับ
แล้วทางปาร์ม่าเองล่ะค่ะ มีท่าทีอย่างไรกับข่าวนี้
ล่าสุด เฟเดริโก เชรูบินี CEO ของปาร์ม่าให้สัมภาษณ์กับสกายว่า การเดินทางของเลโอนี่เพิ่งเริ่มต้นที่ปาร์ม่าและควรจะเดินหน้าต่อไปครับ เชรูบินียังบอกด้วยว่า จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้รับสัญญาณจากตัวเลโอนี่หรือคนรอบข้างว่าอยากย้ายออกไป เพราะตลาดซื้อขายเพิ่งเริ่ม อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้ครับ
มองตามสถานการณ์ตอนนี้คิดว่าโอกาสที่เลโอนี่จะย้ายมาลิเวอร์พูลในซัมเมอร์นี้ มีมากน้อยแค่ไหนคะ
ส่วนตัวมองว่ายัง 50-50 ครับ เพราะลิเวอร์พูลเพิ่งลงทุนกับนักเตะใหม่ไปหลายคน ทั้งเยเรมี่ฟริมปอง และฟลอเรียนเวียตส์ครับ แต่ถ้าพวกเขาสามารถปล่อยนักเตะบางคนออกได้ หรือถ้าได้ราคาดีจากการขายผู้เล่นส่วนเกิน ดีลนี้ก็อาจเกิดขึ้นได้ครับ เพราะเลโอนี่ถือเป็นโปรเจกต์ระยะยาวที่น่าสนใจจริง ๆ ครับ
ขอบคุณมากนะคะสำหรับข้อมูลและการวิเคราะห์ที่ละเอียดมากๆ วันนี้ทำให้เราเข้าใจชัดขึ้นเลยค่ะว่าทำไมโจวานนี่ เลโอนี่ถึงตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลในซัมเมอร์นี้ค่ะ
ยินดีมากครับ ขอบคุณครับ
แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ